สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Let's Guitar Say Club ในช่วง Letsreview เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวกีตาร์ที่เขาว่าแรงกันในช่วงนี้ เรามาดูกันครับว่าเป็นกีตาร์อะไร ใช่ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกีตาร์ Fonzo Acoustic Guitar Dreadnought V สองสอง S กันนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูของที่เขาให้มากันก่อนนะครับ ก็จะมีอย่างแรกเลยก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าที่บุฟองน้ำเนาะ แล้วก็เอาไปสะพายก็ได้ อะไรพวกนี้ก็ได้ หรือว่าเก็บรักษาตัวกีตาร์ ไม่ให้มันเสียหายได้นะครับ แล้วก็จะมีเหล็กขันคอ อันนี้ก็มีประจำอยู่แล้ว เพราะตัวนี้น่าจะมีเหล็กขันคออยู่ในตัวด้วย แล้วก็อันนี้เป็น pickguard นะครับ pickguard เนี่ยส่วนมากก็แล้วแต่เลย ใครอยากติดก็ติด ใครไม่อยากติดก็ไม่ต้องติด แต่ถ้าเกิดว่าใช้ pick เล่นบ่อยๆผมแนะนำให้ติดดีกว่า มันจะได้ไม่เป็นรอยที่ตัว body แล้วก็สุดท้ายคือตัวกีตาร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันสเปคคร่าวๆกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง เรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ ตัวนี้เป็นทรง Dreadnought แบบ Cut Away ผมชอบอย่างหนึ่งคือเวลาถ้าเราต้องไปเล่นเสียงสูงๆข้างในเนี้ย มันไม่ติดมือไง มันเข้าไปได้เลย เวลา ใครไปทำเพลงพวก Neo Soul เนาะเขาชอบไปเล่นแบบว่าข้างในข้างในกันอย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยเล่นง่ายดี ส่วนไม้หน้านะครับ ไม้หน้าเป็น Solid Spruce เสียงก็ออกจะใสๆหน่อย ส่วนไม้ข้างกับไม้หลังเนี่ย มันเป็นแบบ Indian Rosewood เนาะ สีสวยดี ผมว่า มันตัดกับไม้หน้าชัดเจนเลยนะ ด้วยสีด้วยลายไม้อะไรพวกเนี้ย อ่า อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือด้านคอเนี่ยเขาจะเป็นแบบเคลือบด้าน เวลาเล่นมันจะไม่หนืดมือดี แล้วก็ สมมุติเวลาขยับเฟดเข้าไปเงี้ย ฟึบฟึบฟึบเงี้ย มันก็ไม่หนืดมือ มันไปได้เรื่อยๆ ผมว่ามันโอเคเลย คราวนี้เรามาดูรูปลักษณ์ของการตกแต่งของตัวกีตาร์กันนะครับ อ่า ขอบอะขอบกับคอเนี่ย เขาจะใช้ไม้เมไม้เมเปิล ในการตกแต่งขอบรอบๆมันก็ดูเรียบๆดีนะครับขาวๆสวยๆดี รวมไปถึงคอเช่นกันผมว่าสวยดีนะแล้วมันก็มีหมุดที่ เอาไว้ใส่ สายสะพาย guitar ได้ด้วยยืนเล่นได้ด้วยอันนี้มีตัวนี้มีหมุดสองอันเลยนะครับ work อยู่ ส่วน rosette นะครับจะเป็น abalone นะฮะ แล้วก็คอเนี่ยก็จะเป็นรูปนกอันนี้แล้วแต่คนชอบนะฮะ ส่วนลูกบิดนะครับก็เป็นสีเงิน ตัดกับคอสีดำไอหัวสีดำ ก็สวยดีนะครับแล้วก็ผมก็ลองบิดดูแล้วแข็งแรงอยู่ใช้ได้คราวนี้เรามา ทดสอบเสียงกันดีกว่าว่า เสียงของเขาจะเป็นยังไงบ้าง เสียงค่อนข้าง bright นะครับ ใสๆก็ก็ตามสไตล์ spruce อะตามสไตล์ spruce มันจะแบบเสียงออกจะใสๆอะไรเงี้ยเอ่อไม่เบลอแล้วก็ อาจจะต้องเค้นนิดนึงในการเล่นแบบเล่นเสียงเบสหรือเสียงกลางให้มันออกชัดๆอะไรเงี้ยตัวนี้ คือถ้าเค้นๆเนี่ยผมว่าเสียงพุ่งพอสมควรแต่ก็เป็นเสียง bright ใสๆสบายๆคราวนี้เราจะมาลองใช้ capo กันดูนะครับเวลาผมเจอ guitar ที่ไม่ค่อยโอเคอ่ะมันจะมีปัญหาอยู่สองอย่างที่ผมเจอบ่อยๆอย่างแรกก็คือติด phase อย่างที่สองก็คือเสียง drop ลง คราวนี้ก็เลยจะมาลองดูว่าถ้าเกิดเราค่า capo แล้วเนี่ย guitar Fonzo จะเป็นยังไง โอเคเลยนะครับ ไม่มีปัญหาตรงนี้เลย ก็คือ เสียงก็ไม่ได้ drop ลง ไม่ติด phase เล่นได้สบายๆ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นในแบบอื่นๆกันดูบ้างดีกว่า ผมว่า action ของโรงงานเนี่ยที่เขาตั้งมาให้เนี่ยค่อนข้างโอเคนะ อันนี้คือ action โรงงานเลยนะครับ ใช้ได้เลยแล้วก็ไม่ค่อยจะเจ็บมืออะไรเท่าไหร่ แล้วก็เล่นสบายอ่ะเล่นสบาย กดคอร์ดท่งคอร์ดทาบอะไรพวกเนี้ย คอร์ด F ที่ชอบเป็นปัญหากันอยู่ในเพจผมเจอกันประจำเลยว่าคอร์ด F จับยากจับยากเลย ตัวนี้โอเคนะครับ ก็คือ ไม่ต้องกดแรงมากมันก็ใช้ได้ละ คราวนี้ผมจะมาลองเล่นในแบบของ fingerstyle ดูบ้างนะครับ ด้วยความที่เป็น spruce อะเนาะ ผมว่า เสียงใสอะผมโอเคผมชอบในความเสียงใสแบบนี้แต่ความบึ้มอะอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ก็ผมก็ชอบนะเพราะว่า character ของ spruce มันออกมาชัดเจนดีมีความใสของ เนื้อไม้แล้วก็เสียงที่มัน ที่มันแบบออกมาอย่างเงี้ยผมว่า โอเคอะ เป็นกีตาร์ที่ราคาไม่ถึงหมื่นแต่คุณภาพเกินหมื่นแน่นอน ไปลองหาซื้อกันได้นะครับที่ เว็บไซต์ Fonzo Guitar หรือช็อป Fonzo Guitar ที่พระรามสาม ผม ค่อนข้างชอบนะครับกับตัวนี้เล่นแล้วรู้สึกโอเคเลยสบายใจอะไรเงี้ย ส่วนข้อเสียของ กีตาร์ Fonzo ผมว่าตอนนี้น่าจะมีอยู่ข้อเดียวคือต้อง pre-order <laughs> เพราะว่ากีตาร์ Fonzo ต้อง pre-order ครับถ้าไม่มีถ้าแบบว่าจะเราจะเดินไปซื้อเลยแยะ ไม่มีครับต้อง pre-order ก่อน ถ้ามีของให้ลูกค้าเลยเนี่ยผมว่าโอเคมากเลยใครสนใจกีตาร์ของ Fonzo นะครับติดต่อได้ที่เพจ Fonzo Guitar แล้วก็ ที่ร้าน Fonzo Guitar เหมือนกันที่อยู่แถวพระรามสามไปลองดูมีหลายรุ่นให้เลือกมากมีทั้งกีตาร์โปร่งหัวไฟฟ้ากีตาร์คลาสสิก คือแบบหลายรุ่นนะที่ผมเข้าไปดูมาหลายรุ่นเลยแล้วก็คุณภาพดีๆมากมีตั้งแต่หลักพันถึงหลักแสนครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวกีตาร์ ครั้งหน้ามาตามดูกันว่าผมจะรีวิวกีตาร์ตัวไหนอีก อย่าลืมติดตามรายการ Letsreview by Let's Guitar Say Club ครับ